พี่น้องประชาชนในโซเชียลตั้งคำถามว่าถ้าจ่ายถ้าจ่ายส่วยครบทุกหน่วยงาน การเปิดผับก็ไม่ต้องขออนุญาตจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องผับสองผับ นะสามสิบเอ็ดธันวาปีห้าหนึ่ง หนึ่งมกราปีห้าสอง หกสองก็สิบกว่าปีแล้ว นะเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วก็มีเสี่ยขาวนะครับเจ้าของผับซาติก้าถูกดำเนินคดี จำได้ไหมฉลองปีใหม่กันแล้วก็มีคนตายไปตั้ง นะครับหกสิบเจ็ดศพหรือไงนะฮะนะจำได้ไหมฮะ คนตายเยอะแยะมากมายก็มีการดำเนินคดีสู้กัน หกเจ็ด ปีกว่าจะจบ นะครับวันนี้ก็มาเกิดที่สัตหีบ นะครับก็เป็นผับดัง Mountain B นะฮะนะครับ อยู่ใน อยู่ใน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ก็เป็นเหตุการณ์เดิมๆเหมือนกับซาติก้าผับคนตายเยอะแยะคราวที่แล้วหกสิบเจ็ดคราวนี้เท่าไหร่สิบสาม สิบสี่ศพแล้ว การที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผับ นะ Mountain นี่ก็ ติดตามรายงานข่าวก็คือเป็นผับที่ไม่ได้ขออนุญาต แล้วผับที่มันไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดดำเนินการได้อย่างไรครับพี่น้องครับ นะ ผมไปอ่านคอมเมนต์พี่น้องประชาชนในโซเชียลบอกว่าอะไร ผับถ้ามันไม่ได้ขออนุญาตมันก็ผิดกฎหมาย นะมันผิดกฎหมายเพราะอะไรครับมันมีพรบสถานบริการสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยกฎหมายเนี่ยเอามาให้ดูเลยพี่น้อง นะครับ ว่าใครจะเปิดผับเปิดบาร์เนี่ยมันต้องขออนุญาต ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน จากพนักงานเจ้าหน้าที่คือนายทะเบียนกับผู้ว่าราชการจังหวัด ถ้าเป็นกรุงเทพกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เนี่ยเขียนไว้เลยในมาตราสี่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย การเปิดผับเนี่ยไม่ขออนุญาตมันก็ผิดอยู่แล้วมาตราสี่ นะ แล้วมันสามารถและการเปิดผับเนี่ยมันไม่เหมือนกับการลักลอบเล่นการพนันนะ ลักลอบเล่นการพนันนี่หลบหลบซ่อนๆเลยเปิดผับนี่เออก็เลิกนะครับ ใหญ่โตมโหฬาร นะเสียงก็ดังอะไรก็ดังรถจอดเยอะแยะมากมาย พี่น้องประชาชนถามว่าตำรวจท้องที่ ที่สัตหีบ นะนายอำเภอ เจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง นะอบต.เทศบาล ผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่รู้หรอกครับว่ามีผับขนาดใหญ่เปิดขึ้นที่สัตหีบ โดยไม่ได้ขออนุญาตพี่น้องว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ หลายหลายคนผมไปดูคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกว่าคนตั้งคำถามว่าอะไรจ่ายส่วยครบจบแน่ ถ้าจ่ายส่วยครบ หมายถึงครบทุกหน่วยงาน นะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผมคงไม่ต้องบอกแล้วครับเอ่ยชื่อใครเขาก็ฟ้องเรา พี่น้องประชาชนในโซเชียลตั้งคำถามว่าถ้าจ่ายถ้าจ่ายส่วยครบทุกหน่วยงาน การเปิดผับก็ไม่ต้องขออนุญาตจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะเราก็ไม่ยืนยันเดี๋ยวเขาฟ้องเราเนี่ยตั้งคำถามไปอ่ะพี่น้องประชาชนคิดเหมือนผมไหม มีการจ่ายส่วยครบไหม นะส่วนใครจะจ่ายใครจะ รับส่วยนะไม่มีครับ ตะกี้ผมดูแถลงข่าวของตำรวจบอกว่าอะไรเนี่ย ไม่มีคนมีสีไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ เจ้าที่ของรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าของผับเก็บส่วยเก็บอะไรต่างๆเห็นตำรวจแถลงบอกไม่มีครับ สาธุนะครับขอให้เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่มีตำรวจไม่มีฝ่ายปกครอง ไม่มีท้องถิ่นไปเก็บส่วยจากผับที่ เมาเทนก็สาธุขอให้เป็นเรื่องจริงครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองตำรวจ ฝ่ายปกครองนายอำเภอผู้ว่า เทศบาลท้องถิ่นขอให้ทุกคนจงเจริญครับ นะขอให้เจริญก้าวหน้านะครับหน้าที่การงานก็ก้าวหน้า แต่ ถ้าเกิดว่ามีตำรวจมีฝ่ายปกครองมีนายอำเภอมีผู้ว่า มี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกเทศบาลอะไรต่างๆเนี่ย รับส่วยและมีคนตายสิบสี่คนวันนี้ ผมขอสาปแช่งให้แม่งชิบหาย ใครก็แล้วแต่นะที่แม่งรับส่วย จนปล่อยให้มีการเปิดสถานบริการ จนคนตายสิบสี่ศพที่สัตหีบขอสาปแช่งให้แม่งชิบหายนะ ถ้าเป็นข้าราชการก็ ขอให้แม่งอย่าได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ถ้าเป็นนักการเมืองก็ ขอให้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองสมัยหน้าเลือกตั้ง ให้แพ้เลือกตั้งสาธุ นะครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม แต่ผมเชื่อว่านะ นะ นะตำรวจเขาบอกไม่มีเจ้าที่เกี่ยวข้องคนมีสีก็ไม่เกี่ยวไม่มีใครเกี่ยวข้องผู้ว่าจังหวัดชลบุรีก็ไม่รู้ นายอำเภอกับท้องที่ก็ไม่เกี่ยวขอให้มันจริงเถอะวะ นะ นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอให้ผู้ว่าจังหวัดชลบุรีนายอำเภอสัตหีบ นะผู้กำกับสภ.อะไรก็ไม่รู้ภูตาหลวงหรืออะไรก็ไม่รู้อะแถวสัตหีบอะ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานจุกรู จุกรู จริงไหมครับพี่น้องครับ นะถ้าเป็นเรื่องจริงว่าพวกนี้ไม่เคยรับส่วยเลยก็ขอให้มันจงขอให้ทุกคนจงเจริญแต่ถ้ามันรับส่วยขอให้แม่งชิบหายนะ อันที่สองมีคนตั้งคำถามว่าคดีนี้ใครต้องรับผิดชอบบ้างอันดับแรกเลยคนที่เป็นเจ้าของผับต้องรับผิดชอบ มีรายงานข่าวบอกตอนนี้ ตำรวจจะเรียกตัวมาสอบสวนแล้วครับ เจ้าของผับอายุยี่สิบแปดปีผมฟังแล้วอยากจะบอกว่าจุกรู หยีฮิวจุกรูหยีฮิวอายุน้อยร้อยล้าน อายุน้อยยี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของผับเมาเท่นบีเหรอพี่น้องประชาชนเชื่อไหม เชื่อไหมครับจุกรู ผมคนหนึ่งนะไม่เชื่อละครับ เพราะกิจการอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้รับอนุญาต นะกิจการผับบาร์หรือบ่อนซ่องทั้งหลายเนี่ยในคดีอื่นๆที่ผมเทียบเคียงมาตั้งแต่สมัยซาติก้าผับ เจ้าของตัวจริงไม่มีชื่อหรอกครับ นะเจ้าของบ่อนตัวจริงไม่มีชื่อเจ้าของผับซาติก้า นะคดีซาติก้าเมื่อ ปีห้าหนึ่งห้าสองเจ้าของมันไม่มีชื่อหรอกครับ มันก็ใช้นอมินี วินมอเตอร์ไซค์ปากซอย นะคนขับรถ messenger คนใช้แม่บ้าน คดีนี้ก็เหมือนกันครับ นะครับ อายุยี่สิบแปดปีผมดูไม่เชื่อหรอก ผมไม่เชื่อหรอกผมมองว่าอะไรคนเหล่านี้ก็เป็นนอมินีเป็นตัวแทนเป็นหน้าม้าที่มารับผิดแทนลูกพี่ ผมไม่เชื่อหรอกครับพี่น้องประชาชนก็ไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องตำรวจนะครับ ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง ใครก็แล้วรับผิดชอบคดีนี้นะครับไปหาตัวจริงมา ตอนคดีซันติก้าผับเขายังหาตัวจริงมาได้เลย และสุดท้ายก็ติดคุกครับ ติดคุกสองคดี คดีแรกประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายติดคุกไป สามปี อีกคดีหนึ่งหลบเลี่ยงภาษีสรรพสามิตติดคุกไปอีกเจ็ดเดือนรวมสามปีเจ็ดเดือนศาลฎีกายัดเข้าคุกไปแล้ว คำพิพากษาฎีกาชัดเจนเนี่ยผมจัดเตรียมมาเรียบร้อยดูหมดเนี่ยทำการบ้านมาวันนี้ต้องการให้ความรู้และให้ความบันเทิงกับพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการทนายคลายทุกข์ครับจุกรู จุกรูหยี่ฮิว ให้ความรู้ คดีนี้ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีมาตรฐานเดียวในการดำเนินคดีกับไอ้พวกเจ้าของผับเนี่ย ตรวจสอบไม่ยาก คดีเดิมซาติก้าผับ ผมไปถามตำรวจมาแล้วเขาก็เรียกพนักงานลูกจ้างมาสอบสวนใครเป็นใครเป็นเจ้านายเองตัวจริง นะพนักงานจะบอกเลยไอ้คนนี้ครับ เป็นเป็นอะไร อ่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นเจ้าของตัวจริงของผับ นะส่วนในคนที่มีชื่อไอ้คนนี้มันแค่ลูกจ้างรับจ้างติดคุก เพราะฉะนั้นเรียกพนักงานมามันจะรู้เลยใครคือบอสตัวจริงมันมันนะคดีซานติก้าลูกจ้างก็ซัดทอดจบ ใครจ่ายเงินเดือนมึง นะ ทุกวันมันต้องมีการเก็บเงินสดเนี่ยผับบาร์เนี่ยต้องเก็บเงินสดผมเป็นเจ้าของผับมาก่อน เก็บเงินสดทุกวันปุ๊บมันก็ต้องเอาเข้าเงินเอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัวใครบัญชีบริษัทไม่มีเชื่อสิ เงินมันจะเข้าบัญชีส่วนตัวคดีซานติก้าผับตำรวจเขาทำงานแบบนี้ นะครับที่เอกมัย เงินทุกวันนะเข้าบัญชีใครคนนั้นนะคือเจ้าของตัวจริงเงินสดเข้าทุกวัน เจ้าของตัวจริงไม่จำเป็นต้องมีชื่อครับกิจการที่มันผิดกฎหมายไม่ได้ขออนุญาต คนที่เป็นเจ้าของตัวจริงไม่ว่าจะเป็นคนมีสี นะไม่ว่าสีอะไรทั้งนั้นน่ะแถวๆนั้นสีอะไรอ่ะสัตหีบอ่ะ นะนักการเมืองมันจะเอาชื่อมันออกนอกหน้าหรือ เพราะฉะนั้นตรวจสอบไม่ยากเรียกพนักงานมาเงินเดือนใครเป็นคนจ่ายโอนจากบัญชีใครมันตรวจสอบไม่ยากครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะฉะนั้นก็ฝากดำเนินคดีทั้งทั้งนอมินีแล้วก็เจ้าของตัวจริงไม่ยากถ้าตำรวจเอาจริงติดคุกหมด ปัญหาว่าตำรวจยุคนี้จะเอาจริงเอาจังหรือเปล่ากล้าไหม รายงานข่าวบอกว่าคนอยู่เบื้องหลังผับเมาเทนเป็นคนใหญ่คนโต มีตังมีอิทธิพลมีเงิน พี่น้องประชาชนคิดว่าเราจะคาดหวังกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในคดีนี้หรือไม่ก็ลองติดตามดูแต่ผมยังเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่รอดูนะ รอดูครับ รีบออกหมายจับครับ พยานหลักฐานก็ชัดแล้วเนี่ยเขาบอกมีประตูบางประตูนี่มีกุญแจล็อกอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นทางออกสมมติว่ามีสามสี่ทางแต่ข้างนอกล็อกประตูแล้วมันจะออกได้ยังไงล่ะครับ จะจะออกได้ยังไง นะ มันก็ออกได้ทางเดียวนี่ เราไปดูคดีซานติก้าผับเนี่ยมีทางออกหลายทางอ่ะ นะแต่ปรากฏว่าอะไรออกได้ทางเดียว นะคนก็วิ่งกรูออกทางหน้าผับ นะพอเขาฉีดน้ำดับเพลิงเสร็จใช้เวลาประมาณหนึ่งหรือสองชั่วโมงซานติก้าผับเหตุเกิดเที่ยงคืนเสร็จ เจอศพ นะนอนตายอยู่สามสิบแปดศพคดีซานติก้า เป็นอะไรตายครับไม่ได้ไฟไหม้ครับสำลักควันตาย คดีนี้มันก็ลักษณะใกล้ๆเคียงกัน นะคนเยอะ ป้ายบอกทางหนีไฟก็ไม่มีแผนผังของผับก็ไม่มีแสงสว่างก็ไม่มีคนนำทางก็ไม่มี รายงานข่าวบอกว่า บางประตูมีกุญแจล็อกด้านนอกเอา แล้วคนจะออกไปได้ไงนะประตูทางออกมีกุญแจล็อกด้านนอก ทุกสิ่งทุกอย่างดัดแปลงอาคารโดยไม่รับอนุญาต นะขออนุญาตทำร้านอาหารกลับกลายเป็นผับบาร์มันทำไม่ได้ พรบอาคารก็มาเลยพรบอาคารเขาต้องมีติดผังไว้นี่ผับทางเข้าทางออกมีกี่ทางทำเป็นผังไว้คล้ายๆเหมือนคอนโดเห็นไหม เวลาพี่น้องประชาชนไปขึ้นคอนโดจะบอกเลยเนี่ยผังแต่ละชั้นแต่ละชั้น ท่านอยู่ตรงนี้ทางออกทางหนีไฟลิฟต์ตรงไหนเขาจะบอกหมด กฎหมายเขาเรียกอ่ะกฎหมายอ่าเขาเรียกอะไรพรบควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเขามีเขามีข้อกฎหมายกฎหมายอยู่ ทางหนีไฟตรงไหนต้องสัญสัญลักษณ์ชัด safety cut อุปกรณ์ดับเพลิงต้อง จำนวนต้องเหมาะสมกับจำนวนคนที่จะรับแขก นะแผนผังทางเข้าทางออกไฟส่องสว่าง ไม่ใช่ทางหนีไฟทางออกเอาแจไปล็อกอยู่ข้างนอก แล้วมันจะออกไปได้ไงมันก็ตายอยู่ข้างในคดีนี้ก็เหมือนกันก็ตายไปสิบสามสิบสี่ศพนี่คือสิ่งที่มันผิดมา แบบแปลนก่อสร้างก็ไม่ตรง นะสถานบันเทิงก็ไม่ได้รับอนุญาตเมื่อเดือนก่อนเห็นก็บอกว่าเปิดเกินเวลาหรืออะไรอ่ะตำรวจไปตรวจสอบ ก็ลงโทษไปแล้วแต่ทำไมไม่สั่งปิดนะ นะ รายงานข่าวบอกก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนก็โดนมีคนไปแจ้งว่าเปิดเกินเวลาแล้วตอนนั้นเข้าไปจับ แล้วไม่ขอดูเหรอครับ ได้รับอนุญาตให้เปิดสถานบริการหรือไม่จุกรู นะตำรวจจะอ้างไม่รู้ได้ไหม ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปดูแลที่ผู้กำกับไม่รู้เรื่องเลยหรือไง ผู้การจังหวัดไม่รู้เรื่องเลยหรือไง นะครับจะต้องมีคนรับผิดชอบหรือไม่ นะในส่วนตำรวจทำไมไม่รู้ว่ามีการเปิดผับเถื่อน <laughs> เปิดกลางเมืองเลย มันไม่ใช่ลักลอบเปิดนะเนี่ย นะ ตำรวจเขาชอบพูดลักลอบเล่นการพนันอันนี้ลักลอบเปิดผับโอ้โหมันเคยได้ยินไหม เป็นการลักลอบ ผู้กำกับไม่ทราบผู้การไม่ทราบหรือนายอำเภอเด้งไปแล้ว รัฐมนตรีมหาดไทยบอกอะไรต้องมีคนรับผิดชอบ พูดแล้วดูดีมากเลยพล พลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีมหาดไทยมทหนึ่งบอกต้องมีคนรับผิดชอบ มันก็ต้องมีคนรับผิดชอบสิครับเพราะพรบสถานบริการสองห้าศูนย์เก้า มาตราสามบอกพนักงานเจ้าที่ ที่จะอนุญาตให้เปิดผับเปิดบาร์ได้คือ ผู้ว่าราชการจังหวัดอืมต้องรับผิดชอบ และผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นอยู่กับใครอ่ะก็ขึ้นกับพลเอกอนุพงษ์ใช่ไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งไหมและมทหนึ่งต้องรับผิดชอบไหมพี่น้อง ต้องรับผิดชอบไหมมทหนึ่ง อนุพงษ์บอกว่าต้องมีผู้รับผิดชอบและท่านต้องรับผิดชอบไหมนะ ท่านควรจะออกมายกมือไหว้แล้วขอโทษประชาชนเพราะมีคนตายตั้งสิบสี่ศพแล้ว ท่านได้ลงพื้นที่ไป นะครับและไปดูแลประชาชนหรือไม่ ท่านเอาแบบอย่างท่านอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมสิครับน้ำท่วมก็ไป ไฟไหม้ก็ไปที่ไหนก็ไป ท่านพลเอกอนุพงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่นะครับ มีคนตายลงพื้นที่ครับ ช่วยลงพื้นที่ครับไปดูครับ นะท่านต้องรับผิดชอบ ต้องออกมาขอโทษประชาชนที่ว่าเราเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราดูแลประชาชนไม่ทั่วถึง พี่น้องพี่น้องคิดเหมือนผมไหมต้องออกมารับผิดชอบ ตัวเราเองต้องยกมือไหว้ขอโทษประชาชนแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเขาลาออกแล้ว รัฐมนตรีมหาดไทยถ้าเกิดว่ามีผับอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ขออนุญาตแล้วยังเปิดได้ไม่มีการกวดขันเข้มงวดเนี่ย ถ้าเป็นต่างประเทศเขาลาออกแต่ประเทศเรายังไม่ลาออกก็อยู่ไปเรื่อยๆอยู่จนกว่าก็นู่นเนี่ยครบวาระ นะครับนะก็อยากจะฝากให้ท่านฟังเสียงประชาชนออกมาขอโทษแล้วก็หาทางเยียวยาประชาชนท่านท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการก็ต้องต้องขอโทษประชาชน แล้วก็ลงพื้นที่ นะ แต่ว่าไม่รู้ท่านอนุพงษ์เนี่ยมาจากการเลือกตั้งหรือเปล่า นะถ้าใครที่มาจากการเลือกตั้งต้องลงพื้นที่เลยครับไปดูครับตายกี่ศพไปเยียวยายังไงอะไรต่างๆเร่งดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝาก นะครับอยากจะฝากครับ อืม นะครับ วันนี้อาจารย์พูดดีนุ่มนวลมากขอบคุณมากครับเรามาให้ความรู้ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับท่านที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ เราให้ความรู้กันตรงไปตรงมากฎหมายที่เกี่ยวข้องมี นะ พระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับนะดัดแปลงอาคารต้องขออนุญาต นะ เปลี่ยนแปลงประเภทการใช้งานก็ต้องขออนุญาต ทุกอย่าง นะ กฎหมายสรรพสามิต นะครับนะ ทำธุรกิจประเภทนี้ก็ต้องเสียภาษีครับ อยู่ในมาตราเท่าไหร่สี่สิบแปดวงเล็บสองนะ ถ้าฝ่าฝืนก็มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะหลีกเลี่ยงภาษีสรรพสามิตก็จำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าหมื่น นะครับ โดนหลายอย่างนะคดีคดีของซาติก้านี่เจ้าของก็โดนไปนะครับ หลีกเลี่ยงภาษีสรรพสามิตนี่โดนไปเท่าไหร่เจ็ดเดือน ไม่รอการลงโทษนะติดคุกนะเข้าไปอยู่ในเรือนจำศาลฎีกาตัดสินนะ นะนะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นี่คือให้ความรู้กันเต็มที่พี่น้องประชาชนเห็นดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ไป นะครับ นะอาจารย์เดชาถ้ามีเวลาว่างก็จะมานั่งไลฟ์สดแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะขึ้นศาลทุกวันคดีความเยอะมาก นะมีคนมาจ้างว่าความเยอะมากไม่มีเวลาเลยงานหนัก นะใครมีลูกมีหลานก็อยากจะทำงานนะเอาทนายใหม่ๆจบใหม่ๆนะครับไม่ต้องมีประสบการณ์มาสมัคร อยู่กับอาจารย์เดชาได้ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนให้ความรู้ทางกฎหมายผมห้าสิบเก้าแล้วอีกไม่นานก็ไม้ใกล้ฝั่ง นะครับนะเปิดผับได้อย่างไรโดยไม่ขออนุญาตอืม นะต้องตรวจสอบทุกจังหวัดยังมีอีกเยอะนี่พี่น้องประชาชนบอกเยอะ นะครับไอ้ผับประเภทไม่ได้รับอนุญาตเปิดเกินเวลาเต็มไปหมด พี่น้องประชาชนบอกพวกนี้มันจ่ายส่วยแต่ใครมันจะไปยอมรับอ่ะใครแม่งจะไปยอมรับว่ามันจ่ายส่วย นะสถานบริการเนี่ยผมไปถามชาวบ้านเขามาบอกมันจ่ายส่วยทั้งนั้นน่ะ เปิดถึงเช้า อย่างไอ้ผับที่ไฟไหม้บางคนก็บอกเปิดถึงตีสี่จริงไหม นะผมว่าไม่ตีสี่หรอกถึงเช้าหรือเปล่าเจ็ดโมงเช้าไหม ตอนเช้าพระบิณฑบาตก็เจอไอ้พวกนี้แหละแต่ไอ้พวกนี้ไม่ใส่บาตรหรอก นะครับ แล้วเนี่ยมีเด็กคนอายุสิบเจ็ดปีอ่ะตายอ่ะ พ่อแม่เขาบอกเนี่ยดูเนี่ยปล่อยให้ลูกหลานเขาได้ไงนะ นะตามกฎหมายเนี่ย นะครับเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้ชัด นะฮะพรบสถานบริการเนี่ย เนี่ยครับ มาตราสิบหกทับหนึ่งเนี่ยแก้ไขเมื่อปีสี่หก นะห้ามปล่อยปละละเลยให้ผู้มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์ นะครับ นะเข้าสถานบริการเนี่ยมันมีมีมันชัดเจนเนี่ย เนี่ยสิบหกทับหนึ่งเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย กฎหมายมันชัดเจนแต่ก็ยังมีเด็กมีเยาวชนเข้าไปยาเสพติดมีไหมเนี่ยนะ นะครับ นะ กฎหมายชัดเจนแต่ว่า คนที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย เจ้าหน้าที่ทั้งหลายพี่น้องประชาชนก็รู้อยู่แล้วใครมันได้มีการเอาจริงเอาจังไหม เด็กเยาวชนยาเสพติดมีไหมนี่คือบ้านเมืองเรา นะใครๆก็บอกถ้ามีเส้นมีเงินนะแม่งทำอะไรก็ได้เปิดบ่อนก็ได้เปิดซ่องก็ได้ เปิดผับเปิดบาร์แล้วแต่ไม่ต้องมีใบอนุญาตหรอกขอให้แม่งมีเงิน จ่ายครบทุกหน่วยงานเรียบร้อยจ่ายส่วย แต่ใครแม่งจะยอมรับ พี่น้องว่าจริงไหม นะการบังคับใช้กฎหมายมันกล้าไหมแล้วคนมีเส้นมีตังมีใหญ่อย่างคดีเนี้ย ไอ้คนที่ตำรวจจะเรียกมาสอบสวนอายุยี่สิบแปดปีใครๆก็มองว่ามันไม่ใช่เจ้าของผับหรอกมันน่าจะเป็นนอมินีอะไรมันจะรวยขนาดนี้ว่ามันเป็นใครว่าชาติตระกูลมาจากไหนลองไปดูบ้านมันนี่บ้านมันใหญ่ไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมอยากจะนะ นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับนะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Kick.